สวัสดีค่ะ แปมปรียพรทรัพย์แสนยากร MCOT DOT NET วันนี้มาสำรวจวงการแอปที่ทุกคนใช้มากที่สุดกันหน่อย ซึ่งคงหนีไม่พ้นแอปในตระกูลพูดคุยสนทนา หรือที่ภาษาไอทีเรียกว่าแชทนะคะ ไล่เรียงแอปแชทต้นตำรับพื้นฐานก็มีเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยอดนิยมของคนไทยอย่าง Line WhatsApp WeChat BBM iMessage หรือชาวโซวอนก็ต้องรู้จัก Kakao Talk ซึ่งเป็นแอปแชทยอดฮิตในเกาหลี ไปจนถึงแชทพื้นฐานของ Facebook Messenger หรือที่เพิ่งเปิดตัวคือ BeeTalk แอปรูปผึ้งสีเหลือง ซึ่งมาแทนที่ SMS เรียบร้อยแล้ว เพราะส่งฟรีเพียงแค่มีเน็ตเท่านั้น แต่ละแอปต่างอยากจะครองใจครองจอผู้ใช้ค่ะ ก็เลยต้องงัดไม้เด็ดมาสร้างความแตกต่าง แอปโซนเอเชียก็ต้องใช้สติกเกอร์น่ารักเป็นเครื่องมือชักจูง ซึ่งไลน์ต้นตำรับสติกเกอร์ก็ก้าวมาเปิดให้บุคคลทั่วไปสร้างสติกเกอร์มาขายกันแล้ว ความสามารถใหม่สุดที่แอปแชทหลายตัวมีแล้วคือการส่งข้อความลับแบบทำลายตัวเองค่ะ ผู้ส่งสามารถตั้งเวลาได้ว่าข้อความหรือภาพที่ส่งไปจะหายแวบไปภายในกี่วินาที และถ้าอีกฝั่งหัวหมอแอบกดแคปถ่ายหน้าจอไว้ แอปก็จะบอกให้รู้ด้วย ฟังก์ชันนี้ต้องให้เครดิตต้นกำเนิดจากแอปที่ชื่อว่า Snapchat ซึ่งเอาไว้ส่งรูปไปถึงเพื่อนโดยจำกัดเวลาให้ดูแค่ไม่กี่วินาที อีกความสามารถใหม่ๆ คือการใช้ข้อมูลพิกัด GPS ในมือถือค้นหาคุยกับคนอื่นๆ ที่อยู่ใกล้กันได้ ฟังเผินๆก็เหมือนสนุกดีนะ แต่ที่จริงแล้วต้องระวังคนแปลกหน้า พ่อแม่ผู้ปกครองต้องเตือนเด็กๆนะคะ แอปแชทใหม่ๆที่สร้างสรรค์ก็มีนะคะ เช่น FireChat แอปที่เอาไว้แชทกันได้แม้ไม่มีสัญญาณเน็ตค่ะ แล้วทำยังไงล่ะ หลักการทำงานของ FireChat จะส่งข้อความผ่าน Wi-Fi หรือ Bluetooth จากเครื่องต่อเครื่อง ซึ่งแต่ละเครื่องยังทำตัวเป็นตัวทวนสัญญาณด้วยนั่นเอง ดังนั้นอยู่ใต้ดิน บนเขา หรือที่ไม่มีสัญญาณก็ยังแชทกันได้สบายมากค่ะ ส่วนนี้แอปแชทล่าสุดจาก Facebook ที่เน้นสนุกมีชื่อว่า Slingshot ค่ะ กติกาการใช้คือส่งภาพหรือวิดีโอให้เพื่อนหลายๆ คนพร้อมกัน แต่คนที่จะเปิดดูได้นั้นต้องส่งคลิปหรือภาพของตัวเองกลับมาก่อน มาที่แอปแชทแปลกๆกันบ้างค่ะ แอปนี้ชื่อว่า Yo แอปอื่นแข่งนี่โน่นนั่นมากมายค่ะ แต่แอปนี้จุดเด่นคือส่งข้อความอื่นใดไม่ได้ นอกจากคำว่า Yo เขาบอกว่าทักกันแค่นี้ก็พอแล้ว ปิดท้ายที่ Emojily แอปนี้บอกเบื่อแล้วที่คุยกันด้วยตัวอักษร ขอเปลี่ยนมาสร้างสังคมที่คุยกันด้วยตัวการ์ตูนอีโมจิกันดีกว่ากำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ค่ะ ตอนนี้ให้ทุกท่านเข้าไปจับจองชื่อ username ที่เป็นอีโมจิล้วนๆกันได้แล้ว หลากหลายวิธีสื่อสารแต่พื้นฐานสำคัญของมิตรภาพก็ยังคงเป็นความจริงใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ